สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันมีอะไรบ้างครับนี่ตัวแรกเลยก็คือ duck เป็ด duck นี่ออกไข่ได้ด้วยไงน่ารักไหมออกไข่ออกไข่เอ๊ Triceratops Brown Triceratops Dog Elephant เอ้ย no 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 Cow วัว Elephant Pink elephant ช้างสีชมพูอ๋อ dinosaur ไดโนเสาร์ Orange dinosaur buffalo horse Orange horse ม้าสีส้ม horse dinosaur ไดโนเสาร์ green dinosaur ไดโนเสาร์สีเขียว โอเค บ๊ายบาย